รถครอบครัวอเนกประสงค์กับราคาไม่เกิน สองแสน บาท พบกับ TOYOTA WISH สองจุดศูนย์ ตัว Q ปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้ คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนำเสนอรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ นั่นคือ TOYOTA WISH สองจุดศูนย์ Q เกียร์ออโต้ ปี สองพันสี่ ท่านผู้ชมคะปี สองพันสี่ ก็จริงนะคะ แต่ว่าสภาพดีมากนะคะ เดิมๆเลยที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ อ่ะ ออยเดี๋ยวซูมใกล้ๆเลยนะคะ สีดำที่เงาๆนี่เพราะว่าขาดเคลือบแก้วขาดเงาให้นะคะท่านผู้ชมภายในนะคะสายลมพาชม ภายในนี่ก็เดิมๆมากนะคะ ปี ศูนย์สี่ แต่เดิมมาก หนังนี่ก็เดิมเห็นไหมคะ อาจจะมีแตกบ้างเพราะปี ศูนย์สี่ เนาะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เลยค่ะ อยากถือว่าสดอยู่นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ แอร์แบ็กกูอ่า เปิดใส่เอกสารอ่ะมีลอตเตอรี่ด้วย อ่ะเนี่ยค่ะ เกียร์ใส่ของโอเคมากเลยนะคะเนี่ยลายตรงนี้ก็ยังเดิมๆเห็นไหมคะเนี่ย มีแตกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ลายเขาสวยมากนะคะ กับครอบครัวราคาเบาๆนะคะอ่ะ ลายลมพาชม ยางก็ใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะท่านผู้ชม ใช้ได้แบบนานๆลืมเลยค่ะ โอเคนะคะ ความเดิมของรถเนี่ยค่ะ สายเบลต์เนี่ย นะคะเดิมๆเดิมมากเลยนะคะ กว้างไหมกว้างมากท่านผู้ชมเนี่ยภายในของวิทมันจะดีตรงนี้ค่ะ ข้อดีของเขาคือ เดินหากันได้เลยเนี่ยค่ะ เดินจากตรงนี้ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะที่พักแขนก็สบาย นะคะ รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนี้เหมาะมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ ที่สำคัญข้างหลังค่ะท่านผู้ชม ข้างหลังกว้างมากนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีว่าพับเบาะรุ่นนี้ดีมาก TOYOTA WISH นี่เขาทำเบาะได้ดี นะคะ อึ๊บ สองจุดศูนย์ คิว นะคะโอเค อ่ะ โอเคนะคะเนี่ยเบาะด้านหลังนะคะ แถวสาม ตรงแบบนี้ สมมุติเราจะเอนมาอีกนิดนึงค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ดึงมาเห็นไหมคะ ปรับได้อีกเห็นไหมคะอ่ะสมมติ เอนอีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมนั่งแบบสบายเลยนะคะ อีกประเด็นหนึ่ง พับเบาะได้เรียบมากค่ะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยเป็นสเต็ปของเขาเลยเห็นไหมคะ อ่ะ สมมุติเราใส่ของเยอะนะคะ ดึงได้เป็น step เลยเห็นไหมคะ แล้วเราก็ดึงเอาลงเลย เนี่ย เรียบมากเลยค่ะท่านผู้ชม วางข้าววางของได้นะคะ เป็นที่นอนของลูกหลานได้เลยเห็นไหมคะ ความกว้างของคันนี้ท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ใส่ของใส่แก้วน้ำได้นะคะ มีอุปกรณ์ เหมือนกันเนี่ยค่ะ แม่ลงแม่แรงเนี่ยค่ะ อยู่ครบเลยนะคะท่านผู้ชม ครบมากเลยค่ะ ไม่เคยติดแก๊สเดิมมากเลยคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านนี่ค่ะ เอามา turn รถคันที่ใหญ่กว่านะคะ เป็นลูกค้าประจำของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า โอเค นะคะ ว่ามันกว้างขนาดไหน นี่ค่ะ เรียบมากอ่ะ ซูมเข้าไปดูสิคะ กว้างมากนะคะ มีลูกมีหลานเดินข้ามไปมาได้สะดวกเลยนะคะ ไม่มีอะไรกั้น สะดวกสบายค่ะ ที่สำคัญหลังคาเขานะคะ ถ้าซูมเข้าไปข้างหลังจะเห็นว่ามันกว้างมากค่ะท่านผู้ชม กว้างจริงๆนะคะ อ่า โอเค ขออนุญาตปิดค่ะท่านผู้ชม ความกว้างเห็นไหมคะ ถ้ามองไปด้านนี้เห็นไหม ก็ปรับเองได้อีกเหมือนกัน นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าปี สองพันสี่ ท่านผู้ชม เลขไมล์จะเท่าไหร่นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ ขออนุญาตสตาร์ท สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยกิโลค่ะท่านผู้ชม ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะเลย รถ สิบเจ็ด ปี เพราะว่ารถปี สองพันสี่ ถูกไหม ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ขออนุญาต R ตัว P A R N D เนี่ยค่ะ ของเขามันจะขึ้นลงได้อย่างนี้เลย เห็นไหมคะ สบาย เวลาเราใส่เกียร์ไม่ต้องมามองว่า เอ๊ะ ใส่เกียร์ตรงนั้นตรงนี้นะคะ แต่เนี่ยอยู่คู่กับพวงมาลัยเลย เห็นไหมคะ ก็สบาย อ่า นี่คือความสะดวกสบาย พวงมาลัยของเขาเห็นไหมคะ นี่ดูพวงมาลัยก่อนเดิมๆเลย ไม่มีรอยเห็นไหม นะคะ เนี่ย หัวเกียร์ก็เหมือนกัน ท่านผู้ชมขาดูสิ นะคะ ด้านหน้าเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็กว้าง ทัศนวิสัยในการขับขี่นี่ โอ้โห สบายนะคะ ไปในเก๋ง เนี่ยค่ะ ที่บังมีนี้ด้วย ที่ส่องกระจกได้เห็นไหมคะ ทันสมัยมาก ปีศูนย์สี่นี่ทันสมัยมีสองด้านเลย โอเค อ่ะ ขออนุญาตค่ะท่านผู้ชม ดูห้องเครื่องกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ปี สองพันสี่ ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะท่านผู้ชม อ่ะ สองจุดศูนย์ คิว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเกียร์ออโต้ ปี สองพันสี่ นะคะ เดิมๆเลย อ่ะ ซูมที่หัวน็อต ซูมที่หัวน็อตให้หน่อย นะคะ เดิมมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดิมจริงๆ นะคะ นี่ตรงนี้ เจ้าของเดิมรักษาดีมากค่ะท่านผู้ชม เอามา turn เพราะว่าอยากได้รถคันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะคะอ่ะ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q เกียร์ออโต้ ปี สองพันสี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ผ่อนได้ สี่ ปี สี่สิบแปด งวดนะคะ จัดเต็มได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ท่านผู้ชมสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ จะถามเรื่องเอกสารก่อนก็ได้ ถามว่ามีเอกสารอะไรบ้าง ติดเครดิตแบบนี้ซื้อได้ไหม หรือพักชำระหนี้โควิดอย่างเงี้ยซื้อได้ไหม โทรมาที่สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ